สวัสดีครับเป็นบอแคนแฟนลำเพลินครับนี่ครับ เอาเด้อครับเด้อฝ้าวซื้อนะครับอุ๋งอิงกำลังสี check sound แล้วนะครับผม <laughs> พ่อพ่ออาจารย์ ครับพี่น้อง มาเบิ่งวินาทีแรกที่ ที่เข้ามานะครับ ครับ เนี่ยนะ จังไหน เข้าแล้วครับพี่น้องเข้าไปแล้ว มาครับเข้าไปแล้วครับ
ขอความกรุณานะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋า
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับผม
อยู่ด้านนอกสักครู่หนึ่งที่ด้านหน้างานนะจ๊ะเพื่อเคลียร์พื้นที่ด้านใน เสร็จแล้วใช่ไหมแม่ผู้จัดการข้างในเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่าโอเค อ่าข้างในเสร็จแล้วคุณแม่เสร็จแล้วเนาะด้านนี้เนาะ เสร็จทุกคนแล้วเนาะบัตรแข็งเรียบร้อยจะแม่ เอออ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นะครับผม บัตรอ่อนฝั่งซ้ายนะครับบัตรแข็งฝั่งขวาเด้อครับผม
อ่ะเปิดเข้ามาได้
ใครมีบัตรแข็งโชว์ด้วยนะครับ
นะครับเป็นเป็นที่เรียบร้อย
ผู้ใดมีบัตรแข็งฝั่งขวาเด้อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา
เนี่ย
ช่วยกัน
โรงเรียนเท่านะครับที่ เอื้อเฟื้อสถานที่
ใครมีบัตรแข็งโชว์ด้วยนะครับ
เอื้อเฟื้อในการ ใส่
บัตรแข็งเดียวข่อยซอยน้ำเด้อ
สถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ราชการ
แล้วบัตรแข็งก็ซอยน้ำ
เพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาสู่บริเวณงานก็ขอความกรุณา
เจ้าไล่จ่อเลย
เดี๋ยวให้ถึงคิวบัตรแข็งก็จอน้ำเด้อ
ขัดกิน ลูกชิ้น นะครับกินลูกชิ้นกิน
นี่ครับเป็นบรรยากาศครับตอนนี้กำลัง
สิ่งของก็ ใส่ถุงให้ดีๆด้วย
เข้า กำลังเข้าไปนะครับข้างในนะครับผม
เพราะฉะนั้นงานลูกหลานเข้า เปิดเทอมเปิดโรงเรียนมางานเตะบ่แม่นแนวอื่นหรอกพี่น้องนะครับ
มาแม่ ปูสารละไปครับผม
ขอความกรุณานะครับเตรียมสถานที่ให้ดี
โอ้โหกำลังสิเข้าไปเป็นปะ โอเคครับผม
เป็นไปได้กับจุดโฮมกันในแห่งสีดีนะครับถือว่าเป็น
โอ้ นี่ครับบ้านฮักนะครับเอฟ
บุญเป็นกุศล
ซี
สูงสุด
อีหล่าตอนนี้กะต่อ
นะครับมาแล้ว
แถวกันแล้วนะครับผม
โอเคขอบคุณฮะแล้ว
อืม
ไปไหนมาเนี่ย งานน้ำกลกับว่าท่านมันหายแวบไปเลยมา
มาแล้วมาแล้วครับผม
เข้ามาขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านหนองคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อน ผมถ่ายคลิปก่อน
พี่น้องทั้งตำบลจาน โดยเฉพาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางมาจาก หลายๆจังหวัดนะครับประตุ่มมาร่วมกันอยู่ในสถานที่วันนี้
จังไหน
และก่อนที่จะเข้ามาอุ้งอิงเปิดไมค์หรือยังลูกเปิดไมค์เปิดไมค์ ไม่หลายที่ใส่
ผู้ใดมีบัตรแข็งนะครับไปฝั่งขวาเด้อครับผม ฝั่งขวาครับฝั่งขวา
และก่อนที่จะเข้างานหลายผู้หลายคนหลายๆท่านนั่งอยู่รอๆอยู่ข้างนอก
แถวขวาแถวนี้ครับผมผู้ใดมี บัตรอ่อนครับฝั่งพุ่นฝั่งซ้ายนะครับผมส่วนนะครับผม
พี่น้องทั้งน้องคู่พี่น้องทั้งตำบลจานพี่น้องทั้งเพื่อนตำบลนอกมาถึงที่หลัง
แถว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 นี้ครับ
นะครับ
นี่ครับบัตรบัตรบัตรแข็งแถวนี้เลย
ในงานเรามี ยังกับโจ๊ก
ครับผมบัตรแข็งแถวนี้ครับบัตรอ่อนแถว
ตัง ว่ามันโจ๊กโจ๊กคือตัง
ฝั่งซ้ายนะครับผม
ตังไข่ปลา พาโชค มีแต่รางวัลใหญ่ๆฟังสังเกตแล้วพ่อไปจับฉลากที่ไหนพ่อจะได้นมขวดเล็กๆยี่สิบบาทแต่วันนี้พ่อได้เสือตัวบอกง่ายบอกงั้น
เนี่ย
อุ้ยพอข่อย
แม่นแหละไปแยกเอาครับไปแยกเอา
อันนี้คือสิ
แม่นครับอีหลากำลังจะขึ้น check sound
ถ้าเรากินเป็นแต่แสบไปเรากินแบบนี้แหละจะได้
อ่านแล้ว
จะได้อัตรสหิวหิวกินยังกระแสบ
ครับไปยังเดี๋ยวฝั่งนี้เลยครับ
จะได้พอค่ะ
อ้าวบัตรแข็งอยู่ฝั่งนี่แหละครับ บ่ไปยังเดี๋ยวไปแยกกันฝั่งพุ่นก็ได้ บัตรอ่อนครับได้บัตรแล้วครับ
คือกันค่ะเก๋
ครับ
ง่าย
ฝาแฝดพ่อยกแล้ว
มันบ่เบิ่งกับของเด้อวันที่นี้ ด้านนอกนะครับเงินรายได้ทุกบาทบัตรมาแควละบัตรยี่สิบบาทนะครับบัตรยี่สิบบาท เงินรายได้ทุก ทุกบาททุกสตางค์ต้องเอาค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้ลงทุนเยอะอยู่นะมีรางวัลใหญ่คือ เอ่อ เครื่องซักผ้า เครื่องซักเครื่องซักผ้าถือ
บัตรแข็งนะครับบัตรแข็งแถวนี้เลยครับบัตรแข็ง
เครื่องซักผ้าใหญ่เลยนะครับราคาที่ยี่สิบบาทไทยหลวงแน่เลยสั
บัตรแข็งครับผม
อ่ะตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว เอามาได้พี่น้องเด้อนะครับมาพี่น้องมวลซืน วันนี้จะไม่ไม่เพลงใหม่ จะไม่บวกอาจจะไม่ที่ส่งให้นะ ต่อต่อต่อเพลงต่อเพลง
นี่ครับตอนนี้พี่น้องเฮาก็กำลัง เข้ามานะครับผม
กลับไปกลับ กลับมา บนหนองคู่ กลับมาพี่น้องข้างหนองคู่เฮา เอ่อเรามาล่าสุดเดือนไหนนะครู วันวันครบรอบอุ๋งอิ๋งวันที่สิบ สิบสี่หรือสิบสองนะ มกรา
นี่เด้อผู้ใดถามหาเสือนะครับผม
วันครบรอบวันครบรอบหนึ่งปีน้องมา
อันนี้เสื้อ กันใช่
เมื่อรอบที่แล้วเนาะ
นี่ไงสามสองเนี่ย
โอ้ถือกวะครับถือกวะ
ไง
เออแน่นอนครับ
หรือสิบสองใช่ไหมมาดู
มาครับบ่ได้ซีซีก็ได้รางวัลไปแล้วแม่นวะ
สิบสองหรือสิบสี่
อ่า
นี่ดิซีซีคือบ่ซื้อคือบ่ซื้อซีซีเนี่ย
อยู่นะ
ลง ได้ซีซีพี่นี่ก็ได้
โอ
เนาะ
ซีซี
เร็วอ้ยู่ เออพี่ไก่
โอ้ยผู้เป็นคนซื้อบัตรเองซีซีก็บ่สึกเด้พี่น้องเบิ่ง
เวทีเครื่องเสียง นะครับปีนี้
เพิ่นสิเพิ่นเหลียใจว่าซั่นแต่เพิ่นไหนเอียงนะเพิ่นว่า
ลดกำลังเลย เออปีนี้พ่อโจเพิ่นร่วม
นี่ได้ตัวนี้อยู่นี่
เนี่ยสามหก
นี่ได้อยู่
พ่อโจ
สาม
นี่
ก็เลยว่า
หกสาม
ศูนย์
เสียงยังไง
หกสาม
เอ้ยศูนย์ศูนย์หกสาม
เสียงยังไม่ลองมาสั่น
สามตัว
อ่าแน่นอนครับผม
แต่งตัวให้ถูกใจก็พี่น้องเอฟซีที่มาจะเป็น
เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซีซีแต่เพิ่นไออธิษฐานมาอย่างนะไออธิษฐานสิมา
จะเป็น ของคู่เฮ้า
มาจับรางวัลนะครับได้ไปแล้วครับ
เออให้ดีขึ้น และสิ่งสำคัญคือขอบคุณพ่อค้าแม่ขาย
หมอหุงข้าวนะครับผมเอาแม่ มวนมวนน้ำกันครับผม
จัดกันเป็นระเบียบเรียบร้อยบรรยากาศเก่าๆกลับมาที่ประเทศนี้
โอ้สิบสองคน
พี่น้องไมค์ตัวนี้ขอมอนิเตอร์ค่ะ ไมค์ตัวที่กำลังพูดอยู่
อ๋อจ้าจ้า สิบสอง
อืม
เอามาพี่น้องครับมาครับอุ๋งอิ๋งออกแล้วส่วนคนที่ยังไม่เข้ามาไปเลยครับไปตักไข่ป่าพระโชคมีแต่รางวัลใหญ่ๆ
อ้าวครับผม ค่อยๆเด้อครับผม
เล็กๆไม่ใหญ่ๆครับ
ค่อยๆค่อยๆ
รางวัลใหญ่ออกเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเห็นว่าเหลือหลายอยู่
นี่ครับผม
นะครับแต่มีแต่ของที่เกินราคา นะบัตรยี่สิบบาทนี่คุ้มเลย นี่
บัตรก้อนบัตรแข็งแยกแถวกันเด้อครับผม
วันนี้ไลฟ์สดวันแรกนะครับไลฟ์สดวันแรกขอบคุณพี่น้องเข้าที่เขามาในกลุ่มแล้ว
โอ้ นี่ครับ
นะครับสำหรับที่มาไม่ได้ นั้นก็สามารถที่จะเข้ามาดูทางไลฟ์สดได้ ตอนนี้ตอนนี้ไลฟ์ได้ปะ ได้แล้วนะโอเค เอาเสียอาทำไมมันพุ่งไปหมดราคาแท้
นี่ครับผม
โอ้
ปวดหัวแล้วล่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาพี่น้องนี่แหละครับกับเพื่อนก็เป็นเข่าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้ที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรแข็งก็ซื้อบัตรอ่อน
รถก็เป็นจะซื้อดอก ว่าเป็นจะซื้อ
กำลังทยอยเข้ามานะครับนี่
รถ รถตู้ว่าเป็นจะซื้อ นอนดีซะเหลือเกินไม่ได้คลิปเลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามีอย่างมาให้เสนอพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม